สุขสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศหรือต่างประเทศที่ดีแม่งทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี เอฟ ซี อาติแม่ใหญ่เกียวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนลงเรื่องทุกท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ่อแม่ใหญ่เกียวอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย ตื่นตามาแจ้งแสงอรุณมื้อใหม่พี่น้องเอ้ย สดาสบายดีวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่เกียวกะ ถ่ายรอบๆไปพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านแม่ใหญ่เกียวเนาะ สองวันสามวันได้อากาศอบอ้าวเนาะมื้อนี้กะ บรรยากาศจักสิเป็นจั่งใดหากตอนเช้านี่ยัง อากาศเย็นอยู่ บ่ถึงว่าสิว่าขนาดร้อนและขนาดหนาวธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดทางเมืองประเทศไทยเฮาเนาะแถวกรุงเทพเนาะ ภูเก็ต นนท์ขอนแก่นอุบลราชธานี ทาง แม่สอดแม่ฮ่องสอนเนาะเชียงราย สารคามลูกเบสเนาะบรรยากาศเป็นจั่งใดลูกเอ้ย อากาศร้อนคือหนาวเนาะ หลังจากนั้นแม่ใหญ่เกียวก็จะพาเข้าไปหาอันพี่น้องเอ้ยพาไปเบิ่งพระเอกสองเนาะ พระเอกสองให้หยังเด้เนาะ หลังจากนั้นแม่ใหญ่เกียวก็ย่างเข้ามาหาพระเอกสอง พระเอกสองกินข้าวกินข้าวนำพระเอกสองเด้อ เอฟ ซี อาเตะแม่ใหญ่เกียวเด้อ
บายดีพี่น้อง
ข้าวนำกันแซ่บๆเด้อเพิ่นกินข้าวผัดได้
ข้าวพัด
แม่ใหญ่คุณ
พัดข้าวให้เพิ่น
เหตุให้เขาบ่ได้มีกระโตกเนาะอ่ะกินแบบง่ายๆลงมากินอย่าลงไป
บอกกระโตมาเลยเอาใส่แต่จานพี่น้อง
อืม อ่ะห้อง
พัด
ห้องพ่อแม่ เอฟซี
ห่อห่อไปลูกกินข้าวได้ลูกหล่ะ
กินซะลูกล่ะ อืมอืม
สบายดีปะลูกก่อน สบายดีนะ
อ่ะลูกล่ะคนหู้
อืม กินข้าวผัดกินข้าวผัดแซ่บได้มันใหญ่ไปเลย
เสพแต่ได้บักหลาเป็นห้องอันตะเก่าโอ้ยมาทำเก่งได้
อืมเก่งหั่นแหละ
เอ้ย
ห้องปลาลุงแล้วกินข้าว
มาบ่ได้ยากบอกห้องปลาลุงโลด
ข้าวน้ำเตะเด้อหลุดแล้วบักหล่ะเอายกขึ้นลูกยกขึ้นเอาป้องพวงไว้
ป้องบวงลูกหลาคนหู
ป้องพวงไว้ลูก
หลาเป็นยังจะหายคืนนี่
หลาหายห้าโพ่นบ่หายห้าโพ่นนี่ยัง
น้องเอ้ยเพิ่นแม่ใหญ่เคี้ยวนั่นซองมื้ออะไรเนาะหิวนอนเนาะหลานชายลูกหายกลางคืนหายหาเอ้ยโพน
พูดไปหาเงิน โพ่นไปหาเงินเพิ่นบ่กินผักเทียม หลาหายห้าโพ่น
แบะ
หายหาเห็ดงาน
แบบว่าแบบว่าแม่นสิแม่นฝันพี่น้องเอ้ย
อืมบักหลาพันบ่
แม่ว่าให้พูดผีโลกละโพนโพนตะเก่าก็เคยเป็นหักแต่ว่าเอื้อยนอนเฮียงกันไหลค้านแล้วก็สมอยไป
พันบ่
ห้ามพันบ่ มือก่อนคนละคนพัน พันยังพันพูน
พันโพนพันเห็นสิแม่นเนาะ ยามเพิ่นพันเห็นเอื้อย
พูนมา ไปพี่น้อง
อืม เพิ่นหากะมาแตยามนี่อาเต้
ไอ้กินลูกหลานไอ้กินกินกิน
เรียกเพิ่นพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้น
เดี๋ยวนั่งลูก กินกิน
เพิ่งไปอีกส่งกินต่อเนาะ
เดี๋ยวกิน
เว้นห้องลุงเบนมากินเนี่ยลูกหล่ะ
ต่อไป ห้องลุงเบน ห้องลุงเบนมากินข้าวผัดมันเนี่ย ลุงเบนห้องลูกหล่ะ
มากิน
โอ้ย
เพิ่นให้นับเอื้อยเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เกี้ยวบ่ได้ถ่ายคลิปไปเบิ่งกลางคืนน่ะเต้นโดเต้นดงบ่จักสะดิกจักสะดองสารพัดแฮงบ่อยเว้าอืมแม่ใหญ่เกี้ยวก็คืนนี่มันน้ำตาออกน้ำลานซะ ให้โปนเอ้ยมาตอนโปนบ่ไปกะยากรุงเทพนะโปนอืมมาหาเตะโปนอยู่เลยแม่นะ แม่ใหญ่เกี้ยวจนน้ำตาออกน้ำลานคืนนี่นะอืม
ให้มือแรกแม่แส่ใส่ลูก
มาหามคืนฮอดเอื้อยบ่ลูกบ่
อืม
เอื้อยเพิ่นก็โทรมาเด็ดแต่เช้าเพิ่นลงเฮ็ดงานแล้ว
มีสิมีปลา
ไอ้กินดีๆลูก จะเลยลุงเบนจะมากินด้วย
ลุงเบนเอ้ยมากินข้าวน้ำในเด้อลุงเบนเอ้ยนี่ มาให้ลุงกินน้ำบ่ลูกล่ะ ฮะ
เก่ง
อ่ะกินดีๆอย่าเฮ็ดแบบสั้นจนบ่วงบาดปากนะฮะ
เดี๋ยวเราเห็นซีแล้วนะจะในลูกสิมากินนะปากหลาดแล้ว
อุ้ยอายปลาลุงได้ลูก
อืมอ้ายปะลุง
อายปลาลุงได้
เฮ็ดลูกหลาน
อืออายปลาลุง
มันไม่ป้อนบ่ให้ไม่ป้อนบ่ เออ
อ่ะยกมือสบายดีปลาลุงสลูกหล่ะคนหู
อืมมันเก่งยัง
อุ้ยปลาลุงเพิ่นก็ผากขนมให้กินอีกได้หาได้เพิ่นบ่ผากได้คันบ่สบายดีเพิ่น
อืมน่า ปากขนมทงมาใหญ่ๆมาให้กินนะฮะ บักหลาเห็นบ่บักหลาได้
อืมมาละกินขนมนะเห็นบ่
บายดีปลาลุงเพิ่นเห็นกระผากมาให้ทงใหญ่เนี่ย้
เอ ย
อืมเพิ่นเอาไปบ่ได้แล้ว
น่าสิบ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ยได้ก็บ่เฮ็ดเนาะ
อันวะ
ของปลาลุงกินอันข้าวผัดน้ำกันแซ่บๆเด้อ
แซ่บอยู่บ่บักหลา
ขอบคุณอัด เอฟ ซี อาติแม่ใหญ่เขียวอยู่ดีแมงอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมันยืนทุกๆทานเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บอยู่ไหมพัด
ปีใหม่มาฮอดแล้วมีแต่ความสุขสุข
จะได้ความไข่ยามีพี่น้องเอ้ย
ร่ำๆรวยๆทุกๆทานพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งอาเต้กินข้าวผัด พระเอกซอก สบายดีป่ะลุงเลย
สบายดีพี่น้อง มาเห็นเขาพัดน้ำลานทรายลายสิมาคอกินเพิ่นพี่น้องไปใส่กินบ่บังคับ
อืม ลุงบ่ทันได้กินข้าวปั้นข้าวเช้าซ้ำเนาะ
บังคับให้ลูกกินน้ำอยู่บ่ โอ้ยให้ลูกกินนะบ่
เอาลูกเมื่อยมากนะ
มา
เออลุงเมื่อยลุงให้ลุงกินแหน่ลูกล่ะ
ให้ให้ลูกกินน้ำแหน่ให้ลูกกินน้ำแหน่
โอ้ยลายมาหาลายก็ให้ลุงกินหน่อยติลูก
เออ
เอาไว้ให้ป้อน
อือหาหน้าบ่วงบ่ดื้อ
เอาบ่วงให้ลูกเลยลูก
ป้อนลุงแหน่ลูกล่ะ ป้อนลุงมึงดู
ให้บอกลูกบ่นี่
อือ
เออบังคับเก่งแน่เลย
อือ
มันเสียบ่
บอก
แซ่บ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  แซ่บบ่ทำบ่นี่ เออพี่น้องมากินแล้วบ่
เอิญดอก
เออน้องมาได้เอิ้นอีกลูก
เออเลย สบายดีปลาลุงไหม
หลาท่านได้เอิ้นปลาลุงนะ
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูกคันแซ่บลูก
หลาท่านได้เอิ้นปลาลุงได้
เออเป็นป้าลุงกินนะแม่
ท่านได้เอิ้นจักเถื่อ
เปิดไหม
ถามเพิ่นดูฮะ
อืม ป้าลุงว่าบ่ทันได้กินห้องได้หาได้
น่ะ น่ะท่านได้ห้องซักเพิ่นว่าน้องลูกหล่ะ
ห้องห้องคนไหม
ปลาลุงว่าท่านได้ห้องซัก
จากนางนี่
เขาพัด ไม่เอาอันออก
ทาง
ห้องห้องห้องมาลูกลูกหล่ะ
มาห้างเรียนโรงเรียน
นี่
ไปเรียน
แน่ก็ไปโรงเรียนเลยสบายดีป่ะลุงเขาจะไปแม่คุณสิพาไปฮะ
นี่คุณสิพาไปนะ
สบายดี
วันนี้มาดู
ขอน้ำใจหน่อยเด้อ
เด้อ
ดูแต่ละ
นานเก่ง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  เสพบ่
พัดแซ่บหลายลูก
ว่าไหมลูก
ได้
แซ่บหลายสิลูก
นั่นมา
ดี
กินดีๆลูกหล่ะกินดีๆกินบ่ดีลุงกินน่ะ
มา ตอยังตอยังมาทำงาน
ต่อยัง
ไก่
มาไปเรียนหนังสือบักฮัมได้โตยังไง
ตอยังสมัย
ไก่
กอไก่
โตยังแหละ
ตอยังบัด
เจอไก่
โอ้แม่
โตโตตุ๊กน้
มาบอกว่าตอตุ้มน้ำนะมึง
ตัวทุกนะ
เออ
งอยังลูก
งอยัง
ก็ต่อ
ฮะจอจอ งอยัง
ง งอยังสายงองอหยัง
งอต่อ
งองูอ่ะงองู
งองู
อือ
งอแม่
แม่
บ่แม่นเพิ่นว่า
มาแม่
โอ้ยแม่นะลูกไปสิว่างอจอก
อืม
ต่อ
งอจอ
ตอตุ้มน้
ต่อตุกน้ำงอจอก
ำตีเขาบ่
อืม
อย่าไปตีเขาเด้อจนครูหายเด้อ
คนหูได้นะ
ทำคนฮู้เด้อเด้ออย่าไปตีหมู่ตีคู่ได้ลูกอย่าดื้อเด้อ ในครูสอนยังไหนลูกหล่ะ ฮะ
ให้ลูกกินน้ำเด้อ
อืม
ลูกอิ่มเลย
กินแต่อยู่ผมตักอยู่ด้วยด้วยไปเลย กินไก่ไปโรงเรียนบ่นี่บ่ ไปโรงเรียนอะไรหมู่บ่ นี่คุณสิพาไปบ่ ไปบังคับเสร็จได้สบายดีคู่ทำมาบ่
เข้าไปแล้ววันนี้ได้ลูก เฮ็ดได้สบายดีคู่เนี่ยได้ด้วยว่าเฮ็ดได้ลูก
สบายดีคู่
เฮ็ดได้ไหนป้าป้าบวงลูกเฮ็ดได้ไหนลูก
สบายดีคู่บังดู
อืม
คือกันสบายดีป่าลูกเลยลูกหล่ะ
ไป อี ไป
สบายดีคู่สิ
ลาสิไปกับไผไปโรงเรียนมื้อนี้น่ะ
ครับครับอุ้ย
กับเฒ่าคูณไออีเด้ลูกหล่ะไออีเด้
ไป
อืมเฮ็ดไปเลยพี่น้องเอ้ยของคนคนมันละบาดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาชกมวยกับลุงเพิ่น <laughs> ใส่ขี้ดินนะ โอ้ยจะเป็นอ้อแอคักเอ้าเอ้าหัวตำหัวตำแท้ๆหัวตำแท้ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูผู้ ปั๊มใส่ลุงผู้ <laughs> ลุงยอมแล้วลูกลุงยอมแล้วลุงยอมแล้ว ลุงยอมแล้วลุงยอมแล้วลุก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 
ลุงกูได้เลยนี่ ลุงยอมแล้ว
ลุงยอม
ลุงยอมแล้ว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 
ลุกลุกลุงยอมแล้วลุงยอมแล้วลุกลุกลุกลุงยอมแล้ว
ลุงยอม
เออเออ <laughs> พี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิอันนั้นได้หรอ <laughs> สมมาพอควรพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้แม่ใหญ่เขียวสิโพสต์คลิปแม่นี่ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งอาเต้แม่ใหญ่เขียวนี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
ลุงยอมแล้วบอก โอ้ โอ้ขาลุงหักโอ้เห็นได้บาดเป่าเอาลุงนะแม่
ท้ายสุดขออวยไส้ให้พร คุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกจงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่าน
แหมขาลุงหักเลยมาไว้ เป่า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 
ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรือง
ฮ่า เป่าลุงไว้
สุขกายสุขใจด้วยเถินสบายดีบ๊ายบาย